มองอะไรสัตว์ เดี๋ยวก็เหนียวมั่งเลย
เฮ้ย มึงรอกูแป๊บนะ โอ้ ไอ้จอร์ดครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็ใครเนี่ยมาอีกแล้วไอ้สัส
มึงกับกูคงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
บ้านเฮีย เลี้ยงไก่ได้คนละสองตัว
ทุย
มันต้องอย่างนี้สิวะ เป็นไงล่ะไอ้สัส
พองตา